สวัสดีครับ พวกเรา Rock Hero ครับ สมาชิกมีอยู่สี่คนครับ คนแรกกีตาร์สีหนุ่มครับ คนที่สองเคครับ คนที่สามมือกลองนาครับ ผมโจ้ครับ วันนี้เราจะมาเพลงปล่อยฉันครับ ค่ำคืนนี้มืดลง และตัวฉัน ยังคงนึกถึงวันเก่าๆภาพฝันที่เราได้ผูกพันแต่ฉันรู้ดี มันคงไม่มีหนทาง และรักครั้งเมื่อใจ จะอ่อนแรงฉัน ฉันรู้ว่าเราต่างกัน ได้โปรดอย่าลดตัวมายืนข้างฉัน เมื่อเธอนั้นยืนอยู่บนฟ้า ปล่อยฉันตายลงอยู่ตรงนี้ บอกฉันบอกที่ย้ำเธออีกที ว่าเราสองคนไม่อาจจะหนีความจริง จงทิ้งมันไปข้างหลัง ปล่อยให้หัวใจ มันอ่อนแรงฉัน มีเหลือเพียงความเงียบงัน ปล่อยให้น้ำตามาเป็นเพื่อนฉัน ให้มันหายออกไปจากหัวใจ ปล่อยฉันตายลงอยู่ตรงนี้ บอกฉันบอกจะย้ำเธออีกที ว่าเราสองคนไม่อาจจะหนีความจริง จงทิ้งมันไปข้างหลัง ปล่อยให้ฉันตาย ปล่อยให้ฉันตาย ให้ความรักเป็นเพียงฝันไป ปล่อยให้ฉันตาย ปล่อยให้ฉันตาย จงปล่อยฉัน ปล่อยให้ฉันตายลงอยู่ตรงนี้ บอกฉันบอกจะย้ำใจอีกที ว่าเราสองคนไม่อาจจะหนีความจริง จงทิ้งมันไปข้างหลัง ขอบคุณครับ